ข้าวใหม่ภาษาเหรอเนี่ย
แมน
โอ
กิน้แล้วถึงกับตาโต
ป้าก็นึ่งข้าว เขาก็นึ่งข้าวใหม่
กินข้าวใหม่ของป้าสา
อืม
กับผัดผักใส่หมู
แมน แมนแล้ว
กับไข่เจียว
แมน
แล้วมีปลาทูด้วยครึ่งตัว
อร่อย อืมหัวมันหายแล้ว
หัวหายแล้ว
แล้วย่าไม่กินข้าวเหรอย่า
กินเลย
ก็คิดว่าป้าจะกินข้าวด้วยก็เลยทำหลายอย่าง
อ้าวเราว่าอยู่เด้เขาไม่กินเขากินแล้วเมื่อค่ำนี้
อืม
ไปกินตอนประมาณ5 โมงมั้ง
เออแกกินเมื่อตอนเย็นแกไม่กินแกบอกว่าเดี๋ยวค่อยเมื่อยเขาเราไปนอน เราบอกเฮาอยู่นะ
เมื่อเช้าตื่นไลฟ์สดไง
เออแกเหนื่อยไม่มีแรงขนาดเขาว่าเอาข้าวให้ไปมาเนี่ยเขาไม่ได้แห้งหิวมันหวัง
แล้วก็ไปเดิน
ไม่มีแรงเลย
กลางแดด
เออ
ถ่ายทุ่งนาอีก
ไม่มีแห้งหิวนะเจ้า
ไปวัดเมื่อเช้านี้
ก็
FC ก็ถามหา ป้าแตนไม่ได้มาเนาะ เรางานหลาย เขาถึงจะแทนมาก
ข้าวเหนียวใหม่อร่อยนะ
เอออร่อย
ด่านมาแล้ว6 นาที
อืม
ด่านมาระหว่างไลฟ์สด ถ้า FC ดูไลฟ์สด6 นาทีถึงจะเจอด่านเนาะ
อืม
ถ้าอยู่ไม่ถึงก็จะไม่มีด่านนะครับ
นั่น
ถ้าคลิปอย่างน้อยต้อง5คลิป5ไลฟ์สด6นะฮะถึงจะมีด่าน
เราสามคน
อยู่กันคนละ6 นาทีนะคะ ของค่อยไม่เคย ตั้งด่านเลย เพราะค่อยตั้งไม่เป็น ค่อยลืม
ไปจำได้ไหมทีนี้
ต้องถามอีกรอบนึง
มันตั้งด่านนะมันได้อยู่แต่ว่าตัวนี้มันไม่ให้
ทุกอย่างมันเหมือนกับข้ามโฆษณา
อืม
นั่นแหละมันเหมือนกับข้ามแต่มันหลงทาง
มันไม่ให้ด่านแล้ว
คือหาทางไปไม่เจอความหมายเนี่ย จะเข้าทางไหนจะออกทางไหน ตักกินขนมยา
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสรุปว่า
ค่ะ
การเกี่ยวข้าวฤดูทำนาปีนี้เปลี่ยนจากการ
เกี่ยว
เกี่ยวด้วยคนเป
รถ
็นรถนะฮะ
ให้ทีดีใจ
จ้า
เปลี่ยนจากการเกี่ยวด้วยมือนะฮะด้วย เครื่องยนต์แทนนะครับผม
ตักกินเลยยะ
ก็เลยแบบติดต่อแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ได้มาวันศุกร์ก็เป็นวันเสาร์
อือฮึ
ตอนนี้ต้องรอคิวเนาะ
เพราะต้องรอคิว
อืม
เพราะรถวันเสาร์ฤาษีเขามีสามคัน
อืม
แต่จำปาดง
เดี๋ยว ค่อยไปเปิดไฮไลท์ก่อน
มีเยอะ
ส่วนค่อยมีเยอะ
เย้ดีใจจังเลยใช้รถเกี่ยวนะ FC ดีใจ FC ที่เท่าที่อ่านคอมเมนต์แต่ละช่องแต่ละคลิปที่เราลงไปก็บอกว่าให้ใช้รถ
อืม
นะฮะ เพราะว่าเราอยู่น้อยเนาะ
แม่คนน้อย
เราไม่ได้อยู่กันเยอะเหมือนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนะจะมีลุงพาทำเป็น แกจะลงไปแต่เช้า
อืม
ถ้ามัดนี่ก็ลุงจะไปมัดก่อน
อืม
ถ้า ขนลุงก็จะเป็นแรงกว่า
ลุงทำอะไรลุงก็ทำไว
อืม
อืม
เรา แล้วม้าเปะพุง เราก็ย่าก็เลยมันไม่กล้าตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเกี่ยวมันเกี่ยวได้อยู่
เกี่ยวได้แต่ว่า
แต่มันมัดกับมันหนนี่แหละ
ต่อไปก็ต้องมัดต้องขนใช่ไหม
อืมก็ต้องถืออีก
อืม ขั้นตอนมันเยอะ
อืม
อันนี้พอเรา เกี่ยว คือรถเกี่ยวมันจะนวดในตัวถูกไหม
ใช่
พอตัดออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เป็นเม็ด
มันก็เข้าเครื่องนวดเลยแล้วก็มันจะแยก ข้าวเปลือกออกมาฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ฟางข้าวไปอีกทางหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็เอาข้าวเปลือกนั้นมาตากซึ่งเราก็แผนไว้ว่าเราจะตากที่
ลานปู
ตากตรง ลานหลวงปู่
ตรง
อืม
ข้างๆนี้ก็ได้ไม่ต้องไปตากข้างใน
ไม่ต้องเข้าไปข้างใน
อืม
ออกแค่ฝั่งเนี้ยฝั่งร้านกาแฟอ่ะ
จ้า
เหลือเฟือ
งานร้านกาแฟก็เหลือเฟือแล้ว เทลงนั่นแหละ เอาผ้าแย้งไปปูแล้วก็เทลง
กระปูผ้าแยงเนาะแล้วก็ตากนะมันก็จะน่าจะแห้งไวเพราะว่า
ตากเลย
ตากบนพื้นซีเมนต์เนี่ยมันแห้งไวแล้วก็
อืม
มันไม่เหมือนที่เราตากตามพื้นดินเนาะมันจะมีความชื้นอยู่ข้างล่างนะครับ
ไหนเราจะวิ่งหาตอกอีก ตอกมะพร้าวเหรอ
อืม
อร่อยอีหลี
ฮะ
แซ่บอีหลี ผัดเห็ด ใส่หน่อยโพดเห็ด
เดี๋ยวบอก
มันจะจืด มันจะจืดบ่
จ้ำแจ่ว
อันนี้อร่อยมากเลย
ฮะ
ข้าวเหนียวใหม่อ่ะ
อร่อยมันเหนียวมันหอม
เหมือนกินขนมเลยอ่ะ
อืม
กินข้าวเหนียวใหม่เหมือนกินขนมเลยคุณผู้ชม
อ่ะ กินแล้วก็ขึ้นไปซักผ้าห้อง
เดี๋ยวเราก็จะไปออกกำลังกายก่อนนอนโดยการซักผ้า คือเสือก็จะซักยาชีก็จะซัก
ค่อยขึ้นมาซักแล้วตอนกลางวัน2 ชั่วโมง เกือบหลับ
ส่วนแม่ดาเขาซักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เกือบหลับค้างห้องน้ำ ตอนแรกค่อยรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่อยว่าจะลงไปรดน้ำ
อืม
แต่ว่ามันมืดมันไม่มีไฟส่องกบเพราะว่าไฟส่องกบไม่ได้ชาร์จแบตยากไม่สายชาร์จเลย
มันไม่ของลุงก็ไม่ได้ใส่จานแล้วนี่
น่ารัก
มันมืดไวไงหน้าเนี้ย
มันไม่มีสายชาร์จแล้วก็ยังอันตึงยังอยู่นี่นะของลุง
แต่ว่ายาน่ะค่อยต้องหุ้มไปข้างนอกแล้วล่ะ
ตอนที่เราเริ่มรำเห็นไหม
มืดไวนะ
5 โมงประมาณ5:30เนาะมันยังสว่างเลยอะ
อืม
รำจบ มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ
หันมาอีกทีหนึ่งวู้
มืดไว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ไม่ได้กดไฮไลท์ให้หน่อย ต่อยาวๆเลยอะคลิปเนี้ย
คุณพนาภา คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณ50อยู่ ไหน ตามไปดูป้าดาอุ้ยกราบขอบพระคุณมากค่ะ
อะไรนะ
ขอบพระคุณนะคะคุณ50อยู่ไหนก็ตามไปดูให้ป้าดาขอบคุณค่ะคุณ50คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษสำหรับหัวใจสีขาวนะคะขอบคุณค่ะหัวใจพลังบวก อยู่นาสามัคคีกันนะคะขอบคุณค่ะ
ว่าตะเวน
เออ
ตัวนี้ก็เต็มติ๊บเลย
นั่นละ
ข้าว
เขา
อันนี้ก็ยังเต็มติ๊บเลย
คุณ มณีจันทร์กินข้าวกับอะไรป้าดาเสือผัดผักแล้วก็มีทอดไข่แล้วก็มีปลาทูแล้วก็มีแตงค่ะ ขอบคุณนะคะคุณยูโรธิดาเศรษฐี มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ
อืม
ตอนนี้คิดถึงถังเงินถังทองเด้อกลับไปบ้านแล้วก็ดูเงียบเหงา <laughs> เกี่ยวมือหรือเกี่ยวรถเกี่ยวรถค่ะ
ปกติกลับไปแล้ว วิ่งรับใช่ไหม
ฮะ
หรือปกติเวลากลับไปเขาจะวิ่งมารับ
คุณโอเล่อิ่มยังอิ่มแล้วค่ะ คุณภาษาอังกฤษเงียบจังที่นาเขาไปนอนกันแล้วค่ะ คุณนงยาวให้หัวใจพลังบวกป้าก็เหนื่อยป้าก็ขึ้นไปนอนแล้ว คุณสมพิษนะคะ ผ้าใบมีหลายผืนปูเลยค่ะค่ะ คุณภาษาอังกฤษคุณยูโรนะคะตกลง เอารถเกี่ยวค่ะพี่ยูโรนะคะคุณยูโรขอบคุณนะคะ
ไม่ได้ลงไลฟ์ให้หน่อยขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมนะฮะอิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเข้าบ้านซักผ้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ คุณสุวรรณติดโฆษณาครับนะคะคุณจำปีนะคะคุณภาษาอังกฤษ
วันนี้กินตอนเช้าได้ยากเลยนะ เรื่องปลาทูหน่อย
คุณป้าน้อยนะคะ
คุณเอาไว้ดวงเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ